ฮ้ยพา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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเดี๋ยว
อุ้ยปล่อยที
ดู
แล้วพอไม่ปล่อยมันจะ
ดูดู เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอก่อน
รูนี้
ตึกตึกวัดเลยวัดเลย วัดเลย วัดวัดปึ๊บเบาเบาๆ
เอ้ยได้อีกแล้วว่ะ
ลากเบาเบาๆลากเบาเบาๆลากเบาเบาๆ
เฮ้ยไอ้นินไอ้นินไอ้นิน ไอ้นิน
มายืนตรงนี้มายืนตรงนี้ยืนตรงนี้
ไอ้นินไอ้นิน
เบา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 ๆโอ้
โอ้
เบาๆโอ้
โอ้โห
โอ้
สายใหญ่สายใหญ่สายใหญ่ครับท่านผู้ชม โอ้
โอ้ไอ้นินไอ้นิน
โอ้ฝีมือไม้ฝีมือไม้โอ้
อุ้ย หนักกว่าหนักกว่า
โอ้ฝีมือไม้อ่ะ
หนักกว่าหนักกว่า
เออเห็นไหมมันชอบเหยื่อดินดินเออฝีมือไม้
ไม่กี่วิเองใหญ่กว่าพี่วาอีก
เออ เกือบรุดนี่เกือบรุดดิ
โอ้
อืมมันทำแรงดิ
เอ้ยหลุด
ก็ว่า
นี่นี่ใส่เบิ้มใส่เบิ้มน้อยๆนี่ นี่
น้อยไปน้อย
นี่จะได้ตัวหนึ่งไหมนะน่ะตึกตึกละตึกตึกละอืมเซียนผาปลาสะโอ้โหอืมอืมโว้ว
เอาไปคืน
หลุดได้
แต่มันปลาอะไรเนี่ย
ไหนโชว์
ใช่คางดำไหมตอนเนี้ยเนี่ยใช่คางดำหรือเปล่าครับโอ้ไม่ใช่
เพราะจะกว่ามันพันแล้วนะ
ไม่ใช่คางดำมันคือปลาเข็ง โอ้ยเอาปลดดิล่ะเจ้าของปลา
ให้พี่ว่าปวด
โอ้ปลาเข็งคางดำครับ
พี่ว่าจัดการ
มาเปลี่ยนเหยื่อใหม่หน่อยเพราะว่า เดี๋ยวโอ้
โอ้มันติดไม้ปลาเลยจะดูกิน
เหยื่อผู้พามันมันมีแต่ไอเนี่ย
เพราะให้พี่วาทำให้
เอ๊ะ เดี๋ยวทำเองอืมฮะดึงเชือกละแล้ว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 วัดเลยวัดเลย
ใช่ไหม
ใช่ใช่วัดเลย วัดเลยวัดเลย
เออถ้าไม่ใช่อ่ะ
วัดเลยวัดเลยปุ๊บ
เฮ้ยได้จริง
ได้จริง โอ้โอ้มายืนตรงนี้มายืนตรงพ่อมายืนตรงพ่อโอ้โอ้เบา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 ลุดเบาเบา
ได้จริง
อะไรวะ
เบาเบาโอ้ตัวใหญ่ครับ
โอ้
โอ
เซียน้ช้างคางดำ
ตัวใหญ่ครับโอ้ใส่เบิ้มครับ
อีมันเกิดกันไม่รู้
เอาไปชมเอาไปผู้ชมดูอะหมุนขึ้นไปอีกหมุนขึ้นไปอีก
โอ้เซียนช้างคางดำ
เออใส่เบิ้มครับงานนี้ เอาไปโชว์เอาไปโชว์
โอ้ยอมถ่ายหรอเพราะไม่มั่นใจโอ้มี
นี่นี่ตรงกล้องตรงกล้องโอ้โหเอาตรงกล้องโง่นี่นี่นี่เอา
ป่ะ เอาไปปลดเอาไปปลด
เอาเดี๋ยวพอเปิดให้
โอ้โหโคตรใหญ่อะ
ใหญ่มากตัวนี้ อือหือ
รุ่นใหญ่กว่าพี่วาอีก
ใช่คางดำไหมเนี่ยเฮ้ยพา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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเดี๋ยว
อุ้ยปล่อยที
ดู
แล้วพอไม่ปล่อยมันจะ
ดู ดู เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอก่อน
รูนี้
ตึกตึกวัดเลยวัดเลย วัดเลย วัดวัดปึ๊บเบาเบาๆ
เอ้ยได้อีกแล้วว่ะ
ลากเบาเบาๆลากเบาเบาๆลากเบาเบาๆ
เฮ้ยไอ้นินไอ้นินไอ้นิน ไอ้นิน
มายืนตรงนี้มายืนตรงนี้ยืนตรงนี้
ไอ้นินไอ้นิน
เบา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 ๆโอ้
โอ้
เบาๆโอ้
โอ้โห
โอ้
สายใหญ่สายใหญ่สายใหญ่ครับท่านผู้ชม โอ้
โอ้ไอ้นินไอ้นิน
โอ้ฝีมือไม้ฝีมือไม้โอ้
อุ้ย หนักกว่าหนักกว่า
โอ้ฝีมือไม้อ่ะ
หนักกว่าหนักก
เออ เห็นไหมมันชอบเหยื่อดินดินเออฝีมือไม้
ไม่กี่วิเองใหญ่กว่าพี่วาอีก
เออ เกือบหลุดนี่เกือบหลุดดิ
อืมมันทำแรงเลย
เอ้ยหลุดเลยเห็นไหม
เออเดี๋ยวก็ไปอีกเนาะก็เอาตีนเหยียบไว้ดิ
ว้าย ว้าว
จริงพี่วาดิ
เบ็ดพี่พี่
เย้ยปลาเข็งน้อย
ว้าว
เอ้ยปลาเข็งน้อย
ว้าว
เออ
ดูของผู้ผาใหญ่กว่าพี่วาอีกเป็นนี่
เออ
ไม่ อันนี้ปล่อยเด้อมันไข่ โอ้หลุดโอ้ไม่เสียนโอ้
ไม่เอามาเลย เอามาเลย
เอาบอก
เอามาเลย มันไม่ไข่หรอกปลาหมอน่ะ มันอ้วน ไอ้คางดำ
พี่ว่าเทียบกับบัวเลยใครตัวใหญ่กว่ากัน
เนื้อ
เฮ้ยแต่เยอะ